สวัสดีครับ ผมช่างนัดนะครับ จากพี่นัท Channel วันนี้มาแนะนำวิทยุ Android ตรงรุ่นนะครับ ของ Accord Gen เจ็ด หน้าจอเต็มเต็มเลยนะครับเนี่ย เต็มขึ้นขอบเลย เต็มขึ้นขอบไม่เท่าไหร่ มีตัวปรับสวิตช์แผงแอร์มาให้ใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันจะฝังอยู่กับชุดเก่าหมด ตัวนี้มีแผงแผงแอร์ปรับแอร์ใหม่มาให้ด้วย นี่นะครับ พอเราเราปรับแอร์ปุ๊บ ก็จะมีเป็นภาพเป็นภาพขึ้นมาให้เราดูที่หน้าจอเลย แล้วก็พอเปิดประตูนะครับ เปิดประตูก็จะมีสัญลักษณ์เปิดประตู เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันคร่าวๆดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ผมโหลดแอป ซี พี ยู แซด ขึ้นมาแล้ว หลายคนถามว่าเครื่องสเปคเป็นยังไงบ้าง ก็นี่เลยครับ สี่ core นะครับ ARM Cortex เอ เจ็ด อ่า จี พี ยู เป็น Mali สี่ร้อย เอ็ม พี สอง นะครับ อ่า ขนาดหน้าจอนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหกร้อย พิกเซล อ่า internal internal store อ๋อ ตัวนี้แรม แรมเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้แรม แรมหนึ่งกิก แล้วก็ความจุภายในสี่กิก ใช้ไปแล้วสองกิก อ่าฮะ System มีโฆษณาซะด้วย ปิด โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ แบตเตอรี่ เซนเซอร์ โอเค ก็ใช้ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ เอ็ม พี สาม ในเครื่อง ดูสิ แล้วก็ไหนดูซิเขามี รู้สึกว่ามันจะมีหนังในเครื่องอยู่นะ ผมจะลองหาเปิดให้ดูก่อนนะ วิดีโอ อันนี้เป็นไฟล์ test ในเครื่องนะครับ โอเค อ่าฮะ ก็ใช้งานปกตินะครับ มี Play Store ให้ เดี๋ยวผมหา Play Store ก่อน มี Play Store ให้ ใช้อะไรได้หมด โหลดได้ตามปกตินะครับ ที่เขาโหลดแอปโหลดโปรแกรมมาไว้เยอะละ ตอนนี้ต่อเน็ตอยู่ ดูแผนที่ได้ นี่ครับ ลบไป ตั้งค่าได้นะ ตั้งค่าให้เราเราจะดูว่าเนี่ย เป็นแผนที่ธรรมดาเป็นภูมิประเทศอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากเวลาผมใช้บนรถผมก็จะเลือกเป็นการจราจร เราก็จะเห็นนะครับว่ารถมันติดไหม รถมันติดตรงไหนบ้าง นะฮะ นะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ บิ๊กซีนาพร้าว รถติดตรงโลตัสไร่กล้วยอ่ะฮะ นี่ครับ อันนี้อะไร มินิชาบูปิดไปแล้วนะ โอเค ล้างแอปก่อน เคลียร์เคลียร์แรมเคลียร์แรม แล้วก็อ่ะเปิด YouTube ดูครับ นี่อันนี้ channel ผม ไฟล์เป็น Full เอช ดี ทั้งหมดเลยนะ ติดตามแล้วนี่ ไฟบังคับครับ ติดวิทยุร้านผม ต้องต้องกดติดตามด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองดู อันนี้อันนี้คนดูเยอะอยู่ เข้าหัวนะสว่างแวบเลยนะ หัวล้านหัวล้าน <laughs> ออกจากบางสะเลมาประมาณสัก
ความละเอียด
ทุ่ม ทุ่ม เกือบเกือบทุ่มมั้งหกโมงสี่สิบห้าได้ตอนนี้เราก็มาตะเวนดู บรรยากาศใน
เนี่ยครับ
เราขับดูกันไปเรื่อยๆมาร์เก็ตวิลล่า ตอนนี้แค่อยากรู้อย่างเดียวเลยว่า walking อ่ะมันเปิดดูดิแม่งขี่มอไซค์สวนเนี่ยมันเงียบขนาดเนี้ย เงียบขนาดแม่งกล้าขี่มอไซค์สวนนะเอาดิ โอเคครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะตามในคลิปในคลิปผมก็พาไปทัวร์ พัทยา ช่วงโควิดสั่งปิด สั่งปิดสถานบันเทิงหมดเลยเนี่ยครับดูเนี่ย พาไปทัวร์พาไปขับรถเล่น ตอนที่ไปยังไม่ประกาศเคอร์ฟิวนะแต่ผมไปตอนสองทุ่ม โดยประมาณเพราะว่าดึกกว่านี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน อันตราย โอเค ไหนดูซิเรามี มันมีอะไรให้เราลองอีก นี่นะ จะเปิดเพลงเดี๋ยวก็คลิปโดนลิขสิทธิ์เปิดไม่ได้อีกครับ แล้วก็นี่มีจูมี เอ ไอ เอส Play นะ แนะนำ เอ ไอ เอส Play ถ้าเครื่องไหนมี True ไอ ดี โหลด True ไอ ดี ก็ได้นะ แล้วแต่ถนัด จะใช้ True ไอ ดี ใช้ เอ ไอ เอส Play ก็ได้นะครับ อันนี้เอาไว้ดูหนัง ดูทีวีออนไลน์ เวลา เวลาเราไปข้างนอกเนาะ เอาไว้ดูทีวีออนไลน์ นี่ทีวีนอกยอดนิยม อะไรดี อ่ะ เปิด Workpoint ดูนี่นะ ผมคุมจาก control พวงมาลัยนะ
หนูร้องอ่ะพลังหนูเยอะเหลือเฟือด้วยวัยไงพวกคุณอ่ะไม่เจียมตัวนะไม่ดูตัวเองอ่ะให้อัดบอก
วิเคราะห์วิเคราะห์เพลงเขา
ไม่บอกเพลงนี้ปลายแผลเยอะแต่สำหรับเราเพลงก่อนหน้าปลายอ่ะแผลเยอะกว่าเออวันนี้แม่ไม่เลยติปลายเลยเพราะว่าปลายอ่ะยิ่งร้อง
ว่ามึงติดกูเยอะ
ไฮลักซ์รีโว นมดัชมิลซีเล็คเต็ด
ก็เหมือน เดี๋ยวนะ
นีเวียซานโปรเทคแอนด์ไวท์ออยล์คอนโทรลเซรั่ม
ก็พูดง่ายๆครับ มันก็คือโทรศัพท์ เอางี้ มันคือแท็บเล็ต คือจะถามว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันก็คือแท็บเล็ตในรูปแบบของวิทยุที่มีหน้ากากมาตรงรุ่น เป็นแท็บเล็ตขนาด สิบ นิ้ว นี่นะครับ บนแท็บเล็ตทำอะไรได้บ้าง บนเครื่องนี้ทำได้หมด เหมือนกัน เนี่ยนะครับ แต่ว่าวิทยุ เอฟ เอ็ม ก็ใช้ได้นะ
เที่ยงตรงและพัฒนาสู่ความเป็น
เด้งเด้งกดผิด
ร้อยจุดห้า ผู้สื่อข่าวและนักจัดรายการจากสถานี
นี่ครับ วิทยุ เอฟ เอ็มก็ยังฟังได้อยู่เป็นปกติแต่ว่า
ขับพยากรณ์ข่าวชั้นนำ
ส่วนส่วนตัวผมเองนะ เวลาฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะ ผมก็จะใช้แอป ผมก็จะมีแอปโหลดที่เป็นแอป อ่า เขาเรียกอะไรนะ แอป แอปวิทยุออนไลน์อ่ะ บางทีผมฟังพวกไอรายการกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กรุงเทพนะ เมื่อก่อนผมชอบฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ที่นี่มันไม่มีให้ฟัง เราฟังออนไลน์อย่างเดียว แล้วก็จะโหลดแอป หรือเราจะเปิดผ่านโคมก็ได้นะ เนี่ย อันนี้เขาไม่เคยใช้เลย ยอมรับแล้วทางต่อ เอางี้เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ดู ดูทีวีออนไลน์ อ่า เดี๋ยวผมลองดูดิ ไหนดูทีวีออนไลน์ได้ไหม ลองดูนิดๆ ดูหนังเนี่ยดูหนังดูหนัง ดูหนังใหม่ออนไลน์อ่ะ ดูสิ ดูซิว่ามันจะรองรับสักแค่ไหน อุ้ย เอช ดี อ่ะ เอาแค่นิดๆพอนะเอาแค่โฆษณาขึ้นพอนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ดูซิ ดูซิมันเข้าไปดูได้ไหม สักเรื่อง นี่แล้วกันอ่ะ Dragon Heart อ่ะ ไม่รู้เป็น master หรือยังหรือเป็นอะไรหรือยัง ช้า ช้าช้า เจ ดับเบิลยู Player เหมือนพวก Flash Player ลองดูสิ น่ะดูได้เห็นไหม อันนี้ อันนี้ดูหนังออนไลน์นะเห็นนะ อันนี้ดูหนังออนไลน์นะเปิดให้ดูเห็นเห็นนะไม่ได้ว่าโหลดแอปหรืออะไรนะ ของเรามันทำได้เหมือนเหมือนกับแท็บเล็ตทั้งหมดแหละ อยู่ที่ว่าอินเทอร์เน็ตมีใช้แค่ไหนเยอะน้อยแค่ไหนเร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ นิดนิดพอ โอเค ปิดก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะงานเข้า เขาเขาเขาบล็อกเขาบล็อกวิดีโอเลยนะแล้วมันแก้ไขยากเวลาเราตัดต่อไปแล้วอะ โอเคครับมีประมาณนี้ก็ใช้งานประมาณนี้ มีกล้องถอยด้วยนะต่อกล้องถอยได้แต่ว่าคันนี้ไม่ได้ต่อ ก็สนใจก็ติดต่อ ข้างล่างใต้คลิปเลยผมมี ทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรไว้ให้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ